สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับผมก็พรุ่งนี้มันจะมี รายการ ATM หรือ Amazing Thailand นะครับผมปี 2025 ปีนี้ด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมีวิ่ง 10K พรุ่งนี้นะครับผมแต่มันไม่ใช่รายการหลักของผมนะครับผมรายการของผมก็คือจะไปมองปีหน้านะฮะก็จะเป็นHalf หรือ Full นะครับผมซึ่งผมยังไม่เคยวิ่งเลยนะผมก็ จะลองดูนะครับผม100 วันต่อจากเนี้ยผมจะลองซ้อมแล้วก็จะลอง พยายามนะครับผมไป ลงคอร์ดหา โค้ชนะครับผมที่เขาเป็นมีความเป็นมืออาชีพนะฮะมาสอนผมด้วยเพราะว่า เรื่องวิ่งไม่ใช่ทางผมเลยแต่ว่าผมจะลอง challenge ตัวเองนะครับผมก็ ลึกๆเนี่ยอยากจะ half สัก sub 2 full สัก sub 4ซึ่งบอกเลยว่า มันก็ยากเนาะขอโม้ไว้ก่อนแต่ว่าก็ไม่แน่หรอกนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้มันจะ9 โมงแล้วเนี่ย จะ9 โมงแล้วเดี๋ยว มันจะร้อนนะครับผมแต่ว่าอากาศวันนี้ดีอยู่นะครับผมอากาศวันนี้ก็ประมาณ20 องศานะครับผมในแถวบ้านผมก็เดี๋ยวเราไปวิ่งกันดีกว่า warm เล็กๆน้อยๆนะครับผมก่อนงาน ATM พรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปสำรวจทางด้วยนะครับผมว่าไอ้ 10K ผมเนี่ยมัน จะต้องวิ่งเส้นไหนบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งกันดีกว่า let's go ก็ เรียบร้อยครับแต่งตัว ตอนนี้ประมาณ9 โมงกว่าๆเห็นไหม เดี๋ยวเราไปวิ่งกันวันนี้เบาๆครับประมาณ 5-6 โลนะครับผมก็เดี๋ยววิ่ง ฟูลไฟ สบายๆครับผมวันนี้ ไม่ speed ทั้งนั้นแหละ <laughs> ไม่มีแรงนะครับผมเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีแรงวิ่งนะฮะแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไป วิ่งกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปสำรวจทางกันด้วยดีกว่านะครับผมเสียงมันอาจจะดังหน่อยนะครับผมไม่ได้ติดไมค์ด้วยวันนี้แล้วก็ไป เดี๋ยวผมขอใส่รองเท้าเราไปวิ่งกันไป let's go ถึงแล้วนะครับผมอยู่ที่ สวนลมมารีนา 9:10 น.โคตรร้อน โอ้ยวันนี้จุกๆแน่นอนครับ หอบแน่นอน อากาศอย่างนี้ ก็ เดี๋ยวยืดสักหน่อยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปวิ่งกันนะฮะ ไม่งั้นไม่ไหว อากาศก็ไม่ได้ หนาวขนาดนั้นแล้วน่าจะ23 24 แต่อากาศดีครับยังพอมีคนมาวิ่งอยู่ แต่อาจจะแบบผมอาจจะทะลุออกไปวิ่งเส้น ข้างนอกด้วยเส้นลาดดำเนินด้วย นะครับ เดี๋ยวเราไปยืดกันหาที่ยืดก่อน ก็บรรยากาศ ดีอยู่ นะครับผมร่มรื่น ส่วนนี้มันไม่ใหญ่มากส่วนนี้ประมาณ800 700 800 เมตรนะครับผมทางโค้งมันเยอะ อาจจะวิ่งยากนิดนึง ไปที่ยืดแล้ว เราไปยืดกันดีกว่า ผมก็ยืดไม่เยอะมากเพราะเดี๋ยวผมจะเดิน สักแป๊บหนึ่งก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะ ค่อยวิ่ง นะครับ หลักของผมง่ายๆเลยถ้า ผมจะวิ่งผมจะไม่จะยืดน้อยมากเลยกล้ามเนื้อ ผมจะไป ลงกับพวก เดินครับผมเดินวอร์มมากกว่าเดินประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีนะครับผมเพราะว่า ร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันของผมถ้ายืดเยอะมันจะตึง แต่ถ้า เดิน ร่างกายผมจะ พร้อมเร็วกว่าหรือไม่ก็ มาสวนปุ๊บผมวิ่งเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วนะครับผมก็จะอยู่ประมาณ สักประมาณ9 ถึง 10นะครับผมแล้วค่อยใส่ตอนกิโลที่2กิโลแรกคือ วอร์มไปเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรา ผมขอเดินก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศข้างในสวนด้วยนะไป ก็ ผ่านไปโลแรกแล้วนะครับผม ก็ประมาณเพจ6นิดๆนะครับผมก็ อีกประมาณ4 โล นะ สบายๆครับผม heart rate ก็134สบายชิวๆโอ้ไป ต่อกันดีกว่า โลที่2ครับผม อยู่หน้าวัดสุทัศน์ละ เสาชิงช้า สบาย ชิวๆครับ เตตา ก็โลที่3นะครับ อยู่ที่ โลหะปราสาท โลหะปราสาท ข้างหลังก็จะเป็น ภูเขาทองเห็นไหม นะฮะ ตรงนั้นนะนี่ ภูเขาทอง อันเล็กนิดเดียว ก็ โลที่3แล้วนะครับผมแต่เราใกล้ละ แค่2 โลนิดๆนะครับผมไป กันต่อครับ เข้ากิโลที่4ตอนนี้ผมอยู่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เห็นปะ โฟกัสก่อน นี่ อยู่นี่ละ กลับมาโฟกัสผมเหมือนเดิม ก็กิโลเดียวครับผมน่าจะจบที่แถว โรงแรม รัตนโกสินทร์ นะครับผมไปอีกนิดนึง ตอนนี้นะครับผมก็ ครบ เรียบร้อย5 โล นะฮะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่ สนามหลวง ที่จัดงานเลย เขาเริ่ม ทำรั้วแล้วแล้วก็ เวทีเห็นไหมฮะให้ดู ไปรอบๆ เริ่ม เห็นไหมฮะ ทำรั้วเรียบร้อยแล้วนี่ แล้วก็เป็นรั้วแล้วก็เวที ส่วน ข้างใน เดี๋ยวผมจะ พาไปนะครับผมแป๊บหนึ่ง ถึงแล้วครับนะครับ บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้ นะครับ นั่นน่าจะเป็น ฟินิช เราจะมาจบกันที่นี่ นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็จะมีอุ้ยมีสแตนเชียร์ด้วย ผมไม่เคยเห็นเลย นี่ ครับผมข้างนอกก็จะเป็นพวก บูธต่างๆนะครับผม ก็ ผมไม่เห็นอะไรเยอะแยะ คงจะเข้าไปดูไม่ได้เยอะครับเพราะว่าเขายังทำงานอยู่
ให้ดูประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว วันนี้ เที่ยงคืนก็มากันแล้วนะครับผมก็ ใครนะครับผมที่จะเข้ามาเส้น ข้างในเนี้ย พยายามเข้ามาก่อน เที่ยงคืนนะครับเพราะว่าเขาจะปิดถนน งานก็ถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ ปีที่สองมั้ง ก็ประมาณนี้เดี๋ยว กลับบ้านกันดีกว่านะครับผม อาจจะไปดูเส้นทางอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินกลับกัน ตรงนี้ก็จะเป็นภายในงาน นะครับผมก็จะไม่พยายามเข้าไปนะอยู่แค่ตรงนี้พอ ภายในงานก็จะมีพวก บูธสปอนเซอร์โตโยต้าเยอะแยะนะครับผม แล้วก็จะเป็นสีที่เราวิ่งนะครับตรงป้ายนู้นเห็นไหม ผมชี้นี่อันนี้ มันก็จะเป็นพวกสีของผมก็จะเป็นสีฟ้าวิ่ง10โล สีเขียวก็จะเป็น21โล นะครับผม นี่ ก็ถือว่าโอ้ย ของจริง ใหญ่อยู่นะ นี่อันนี้เวทีกลาง อันนี้คือเวทีกลางเลย โคตรใหญ่ โอ้ ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะปีเนี้ยปีแรกเลย ส่วน background ของ งาน ก็จะเป็น วัดพระแก้วนะครับผม ถือว่า โอ้ปีนี้ก็ อลังการ จริงๆนะฮะอยากเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะไม่รู้เขาให้ปะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็น บูธของ Nike อันนี้จะเป็นบูธ Nike ครับอันนี้ นี่ Run Nike คร่าวๆเลย นี่บูธ Nike เห็นไหมฮะ นี่ พาแล้วนี่ เห็นไหมครับเวที แล้วข้างหลังก็จะเป็น background วัดพระแก้ว โคตรสวยเลย ก็บอกเลยว่าปีนี้ที่ถ่ายรูปก็น่าจะเยอะนะครับ ส่วน เล้าไนกี้ที่ผมจำไม่ได้คนที่ไป รับ bib ที่งานอ่ะ ถ้าไปช่วงเช้ามั้งเขาจะมีต่อของไนกี้ให้เอา wristband นะครับผมวันนี้ก็น่าจะยังได้อยู่ นะครับลองไปดูวันนี้วันสุดท้ายแจก bib แล้วน่าจะมีของแจกเยอะ ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยกลับจริงๆแล้วไป
เรียบร้อยครับวันนี้จบไปแล้วนะครับผมวิ่งสบายๆ5โลนะครับผม pace 6 pace 7ก็ไม่ได้ไล่ pace หรือว่าอะไรไปแค่เหมือนวิ่ง warm ตัวเองไปในพรุ่งนี้ด้วยเพราะว่าเมื่อวานผมวิ่งมาน้อยวันนี้ก็เลยอ่ะสัก5โลเบาๆนะครับไม่มีอาการหอบเลย เป็นไงล่ะขี้โม้จัดก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมงาน ATM ถ้า บรรยากาศผมจะพยายามเก็บมาให้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้เยอะขนาดไหนด้วยเพราะว่า จำนวนคนที่ลงทะเบียนแล้วก็น่าจะเป็นหมื่นน่าจะ 4-5 หมื่นเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในบล็อกผมจะอยู่10 โลบล็อก B นะครับผมถ้าเจอก็ทักกันได้นะครับผมก็ บรรยากาศจริงๆผมชอบนะแล้วพรุ่งนี้ผมว่าน่าจะอากาศประมาณ 20 กว่าคนที่เริ่มสตาร์ทประมาณตี 2ผมว่ามีหนาว น่าจะมี 19อ่ะเอาตรงๆนะครับผมก็ นั่นแหละดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมถ้าใครวิ่ง full หรือ half ก็ รีบนอนนะครับผมเพราะว่างานเริ่มประมาณตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยเขาก็น่าจะเริ่มงานจัดงานละแล้วก็ตี 2น่าจะเริ่มสตาร์ทกันนะครับผมก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับผมเต็มที่แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่งานง่ายเลยวิ่ง ในอากาศประมาณนี้นะครับผมประมาณ 20 21เนี่ยมันหนาวมากและร่างกายมันจะร้อนช้านะครับผมระวังเจ็บกันด้วยนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันงานพรุ่งนี้ครับ ATM ส่วนผมอยู่ 10K นะครับผม10 กิโลเท่านั้น <laughs> 10 กิโล only นะครับผมก็ แล้วเจอกันนะครับผมในอีก 99 วันเนี่ยผมจะลอง challenge ตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผม 10 โลบ้าง 21 โลบ้างแล้วก็อาจจะไป แบบว่าหาโค้ชนะครับผม มาสอนด้วยเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องจัดการตารางวิ่งตัวเองยังไงนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีโค้ชหรือว่ามีตารางวิ่งเงี้ยส่งให้ผมก็ได้นะผมจะลองทำตามดูถ้าผมสามารถจัดเวลาตัวเองได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเราจะวิ่งกี่โลเดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย